มีปัญหาพวกเราต้องแก้ไข อย่าหวั่นไหวหาใครช่วยที ลองบวงสรวงบูชากันดีไหม แต่ทำไมเละเทะทั้งปี เมื่อเราต้องเจอเจอกับปัญหา ต้องไปกับแก๊ง Science Kids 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 ยิปปี้
ตอน อัศจรรย์กระดูกล้านปี
จ้า ฮัชชาก้าวซ้ายก้าวขวาสักสองสามทีตรงไหนดินดีหญ้าดีก็ปลูกเลย <laughs> เอาละมาต้องตรงนี้แหละพ่อหมอบอกเอาไว้ถ้าขุดตรงนี้จะได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น <laughs> เอ๊ะ อะไรอะ ว้าวโอ้ยแสบตาอุ้ยโอ้โห แสงอะไรเนี่ย
รอยเท้าอะไรใหญ่ที่สุด
ฮิปโป
กระทิง
ไดโนเสาร์
เกือบถูก โอ้โห รอยเท้าที่ใหญ่ที่สุดก็คือรอยเท้าไดโนเสาร์ลื่นครับ งบ งบข้อต่อไปเลยดีกว่าเนาะอะไรใหญ่กว่าไดโนเสาร์
เออควายใบสัน
วานสีน้ำเงิน
เกือบถูกอีกแล้ว
อีกแล้ว
เฉลยไดโนเสาร์ชุบแป้งทอด โอ้โห งบ งบ
เอ้ยนี่จัมโบ้
อะไร
เฉลยอย่างเนี้ยใครจะไปตอบถูกล่ะ
ใช่
ใช่ใช่ทายไปก็แพ้
เลิกเถอะเลิก
เลิกดีกว่าเนอะ
นี่ถ้าทายจบมีหวังจัมโบ้อิ่มพุงกลางแน่ๆเลยนะ
โอ้ยไม่เอาแล้ว
ไม่เล่นแล้ว
ปัญหาแบบนี้ไม่เล่นนะทายเท่าไหร่ก็ไม่ถูกสักที
นี่นี่ คำถามสุดท้ายแล้วนะแมลงอะไรที่มีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์
เอ๊ะแมลงอะไรอะ
แมลงปอไง
อ่าฮะ
แต่ก่อนแมลงปอตัวใหญ่มากเลยนะยาวเป็นเมตรเลยล่ะ
อ๋อ
แต่ยุงก็มีมาตั้งแต่สมัยนั้นเหมือนกัน
ไม่ใช่ฮะแมลงเต่าท้องตั้งหากแล้วเขาว่ามีมาตั้งแต่ก่อนนู้นเลยอะ
ตอบถูกกันหมดเลย อืม แต่เจ้านี่ก็อยู่มาตั้งแต่สมัยที่มีไดโนเสาร์เหมือนกันนะ นี่ไง
แมลงสาบโอ้ย
นี่นี่แน่นี่
ว้าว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 มันใหญ่โตจริงๆเลยนะเนี่ย
เห็นพ่อหมอแพนโดว่ามันเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์อะไรเนี่ยแหละ
หนูจะเอาหนูจะเอาเอามามาเอามามา
อุ้
หนูจะเอา
คงจะยากหน่อยนะเจ้าหมูน้อย ต้องเฉพาะคนที่มีโชคเท่านั้นแหละ ถึงจะขุดเจอเอา
นี่หรือเปล่า
แน่แน่ เอาของฉันคืนมานะ เอาคืนมา เอาคืนมา เอาคืนมา
นี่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 ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน แค่ใช้ไม้งามบอกตำแหน่งและพิกัด
และเมื่อพ่อหมอทำพิธีให้ก็จะหา fossil กระดูกไดโนเสาร์ได้
ใช่แล้ว
ใช่แล้วหาเลยครับหมอทำพิธีเลย
กระแอม นี่หมูหมูทั้งหลายเงียบหน่อยสิพ่อหมอกำลังจะทำพิธีนะ
ไม้งามจะบอกตำแหน่งโยโย่ไม้งามเราไม่เคยมีขาเดินไปเดินมาก็คงจะเจอโย
มาแนวแรปเลยนะ
ตรงนี้หรือว่าตรงไหนซุ่มพุ่มพุ่มไม้ขุดไปก็จะเจอโย ก่อนก่อนเลยต้องอยู่คนเดียวเฮ้ยไม่เกี่ยวกับมันวะเนี่ย อยู่ตรงโน้นตรงโน้นจ้าแน่
โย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 
นั่นมันแถวบ้านฉันเลยเนี่ย
เอาเหรอ
ในสวนฉันด้วยอ่ะอย่างนี้ต้องรีบไปขุดแล้วล่ะ
ขุดไปเลยขุดไปเลยตรงโน้นแหละตรงโน้นนั่นนั่นนั่นเห็นไหมขุดเลย
ถ้าเชื่อพ่อหมอก็จะเจอ fossil
ใช่ถูกต้อง
โยโย่
เฮียโยเฮียโยเฮียโย
อะไรอะไรอะไร
fossil ของฉันแล้วนี่ไง
อะไรอ่ะ ไหน fossil
เบลอเฮอ
โอ้ย ไหน fossil
เบลอเฮอ
อ้าวแล้วเย็นนี้อย่าลืมเอาผลผลิตมาเก็บที่โรงนานะเกษตรกร
ไม่สนใจใครจะพูดอะไรก็ไม่รู้
ต้องเจอ
เออนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาตุนตาตุนตาตุนเย็นเนี่ยจะจะมาเอาเฮ้ย ตาตุนจะไปขุดอย่างเข้า
ไซคิสมาพอดีเลยอยากมาขุด fossil ละสิแน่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 
ยังไม่มี fossil เป็นของตัวเองละสิน่าสงสารจริงๆ
เฉยเฉยไม่มี fossil นำโชคโอ้โห
เอ๊ะรู้ว่าจริงๆแล้วไม่รู้จัก fossil ซะด้วยซ้ำ
นั่นดิ
นี่ถ้าไม่รู้จักก็ไปดูในสวนก็ได้นะ
ทุกคนครับสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเมื่อตายไปแล้วย่อมที่จะย่อยสลายไปหมดแต่ที่เราเห็นเป็นซากของ fossil นั่นคือซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตที่เหลือจากการเน่าเปื่อยซึ่งเกิดจากการที่แร่ธาตุจากน้ำซึมเข้าไปแล้วค่อยๆจับตัวกันจนแข็งและเข้ามาแทนที่เซลล์ต่างๆในกระดูกจนกลายเป็นพิมพ์หินนั่นเองแหละครับ
แล้วมันจะทำให้เราโชคดีได้ยังไงอ่ะ
เออก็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 จะได้ชีวิตที่ยืนยาวไง
อ๋อ
ซาก fossil น่ะเป็นของวิเศษนะ
เหรอ
เอ๊ะแล้วซาก fossil ของปลอมน่ะเป็นของวิเศษด้วยไหมอ่ะ
ของปลอม
ใช่แล้วล่ะ ดูให้ดีนะ ฮัชเวฟ รับเอาไว้ได้
เฮ้ยปกป้องซากฟอสซิลไว้
อ่ะรับไป
นี่เรากำลังจะทำการพิสูจน์นะ
เดี๋ยวเอาคืนมาก่อน
ไม่มีทาง
เฮ้ยส่งมาส่งมา
ส่งมา
ส่งมาดีนะ
ส่งมา
ส่งมาดีนะส่งมาส่งมาเฮ้ยส่งมาเนี่ยจะฮะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหล่นแล้ว
คิดดูแล้วนี่มัน กะลามะพร้าวเนี่ย
ฉันหน่อยแน่ใครกันนะเอากะลามะพร้าวมาทาสี แล้วหลอกว่าเป็นซากฟอสซิลได้เนี่ย
รู้แล้ว นี่ยื่นหมูไปได้ไก่มายื่นหมูมาได้ไก่ไปกะลามะพร้าวไม่ได้หายไปไหนอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างงั้น
พ่อหมอรู้อะไรเหรอ
อาจจะมีใครทำมนต์ดำทำให้กลิ่นอายวิญญาณของสัตว์ดึกดำบรรพ์สูญสลายต้องรีบไปทำพิธี
ไปไปไปรีบไปเร็ว
อย่าทิ้งกันที่รอด้วย
ง่ายๆเงี้ยเอาให้งงแล้วก็เดินไป โถ่ยของปลอมเหรอเนี่ยเสียเวลาชะมัดเลย
อุตส่าห์ขุดจนมือพองไม่น่าเลย
เอาละเอาละทุกคนเรื่องในครั้งเนี่ยหวังว่าพวกเราคงได้รับบทเรียนกันบ้างนะจะคลั่งไคล้ชื่นชมหรือนิยมอะไรก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนรู้ให้ดีรู้ให้จริงถ้าไม่มี Science Kids มาให้ความรู้พวกเราคงเข้าใจผิดไปอีกนานนานนานมาก
แหมขอบใจมากเลยนะ Science Kids ที่เตือนสติพวกเรา
และที่สำคัญการที่พวกเราไปขุดหาฟอสซิลกันนั้น
ครับ
ทำให้พวกเราเน่ะเสียงานเสียการจนเลือกสวนไรนาพืชผักต่างๆเสียหายกันไปหมดแล้ว
ไม่น่าเลยนะพวกเรา
ใช่
ไม่ควรเลยจริง
ๆแล้วเราจะทำยังไงกันดี
เอาละเอาละอย่ามัวแต่โทษตัวเองกันเลยครับรีบแยกย้ายกันไปทำงานดีกว่านะครับ
เออนั่นสินั่นสิ
เออพวกเราขอช่วยด้วยนะครับ
เราช่วยด้วยนะครับ
ดีดีดีเอามาช่วยกันคนละไม้คนละ
ที่เหลือผมขอกินเนาะ
ขอบใจ
เพื่อนๆคงเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับการพังทลายของดินหรือดินสไลด์ที่มักจะเกิดเมื่อมีฝนตกหนักในแถบพื้นที่ภูเขาสูงกันมาบ้างแล้วนะครับทราบไหมครับว่าเรามีวิธีบรรเทาการพังทลายของดินกันแล้วนะครับปัญหาดินพังทลายเป็นสาเหตุสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์เพราะน้ำจะชะล้างสารอาหารต่างๆที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชไปกับกระแสน้ำส่งผลให้ดินเสื่อมโทรมจนเกษตรกรไม่สามารถทำการเพาะปลูกและบ่อยครั้งที่การพังทลายของดินทำให้ถนนบางสายไม่สามารถใช้สัญจรได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงพระราชทานพระราชดำริให้นำหญ้าแฝกมาปลูกคลุมดิน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาดินพังทลายในพื้นที่ต่างๆ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าหญ้าแฝกช่วยแก้ไขปัญหาดินพังทลายได้อย่างไร ก็ต้องติดตามชมในครั้งหน้านะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ สนับสนุนข้อมูลโดย สสวท.